สวัสดีครับท่านผู้ชมและทุกท่านครับ วันนี้ขออู้เป็นภาษาลานานะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมได้ซื้อสินค้ามาหนึ่งตัวหนึ่งครับ นี่ราคาแต่เอครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ รวมกาส่งแล้วนะครับ กาส่งก็คือ สามสิบเก้า บาทนะครับ เอา สามสิบเก้า บาทไปลบก็ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า เอ่อ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า <laughs> ราคาจริงนะครับ เอามาพอกันเลยครับ ว่าผมซื้ออย่างมาครับ <coughs> นี่ครับ สินค้ามาตวาครับ แกะกล่องพอครับ วันนี้อย่างพร้อมครับ มาพอกันเลย นี่ก็จะเป็นใบ รับประกันครับ <laughs> ใบรับประกันครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก นี่ครับ คู่มือครับ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับ <laughs> อ่านบ่ออก <laughs> อาทิ้งไป อ่า อ่า นี่ครับ อ่าไป ต่อไปก็มาดูด้านในครับ ว่ามีอย่างเข้าพอพองครับ อ๋อ นี่ครับ เป็นไม้ Boya ครับยี่ห้อ Boya สองตัวครับ ผมซื้อมาสองตัวครับผมเพราะผมใจคนเดียวนะครับ ผมใจคนเดียวนะครับท่านผู้ชม อ่า มีอย่างแถมเข้าพองครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่ามา พอกันเลย อ๋อ ตัวนี้คือจุ๊บ ฟองน้ำ ตัวนี้ผมคงไม่ได้ใจครับ นี่คงใจครับ กรองอะไรบางอย่าง อ๋อ นี่ติด ลองใจดูครับ น่าจะเป็นพวก กล้องถ่ายนะครับ กล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องถ่ายรูปประมาณนั้นครับ นี่ตัวนี้คือ น่าจะเป็น ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้ไมโครโฟน เอามาพอตัวนี้ครับ ชำแหละเลย อ้าว ต่อไปมีอย่างเขาพอพอง แถม ไอตัวนี้ก็จะเป็น ตัวใจเกี่ยวกับ อ๋อ มีอยู่ มาทั้งหมดครับ อันนี้สายนี่ สายตัวนี้ น่าจะใจกับพวก อะไร กล้องถ่ายรูปครับ มันเพราะมันมีสอง ของเรามีสองขีดครับนี่มีสองขีดนี่จะใจกล้องถ่ายรูปอ่ะกดไป ตัวนี้น่าจะเอามาใจกับนี่แหละครับ ที่เป็นไมโครโฟนครับ อ่าพอๆกันครับ อ่าตัวใดที่มี อ่าตัวนี้มีหูไมโครโฟนครับ เป็นไมโครโฟนคงจะติดกับตัวเขาครับนี่นะครับติดกับตัวเขาเสียบจะได้ครับ น่าจะเป็นเสียบแบบนี้ครับมีหูไมโครโฟนนี่ครับ นี่ครับไมโครโฟน น่าจะเป็นตัวนี้อ่า เสร็จแล้วก็ เสียบโดย ทำช่วงหันผมครับนะ เดี๋ยวเดิน บาดหน้าผม <laughs> ขยับกองแบบน้อยด้วย <laughs> โอ้ตาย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  อ่ะขยับกล้องไปครับ เอาละครับอ้าว ห่างกันชัดเจนแล้วครับ ตัวนี้ก็ ยี่ห้อโมยาครับ เดี๋ยวมาพอกันครับว่าใช้กันแบบใด อ่าตัวนี้น่าจะเป็นพวก ตัวนี้ครับอ่าใส่นี่เข้าไปครับนี่แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้ มันจะฮักให้หน้าตายนะคะ คงอยู่แบบนี้แหละครับ ดันครับดันเข้าไปครับ โอเคดันเข้าไปแบบนี้นี่ก็เป็นตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกฟองน้ำครับ
น้ำแห้งแห้ง
ฟองน้ำใส่ไมโครโฟน ผมสั่งซื้อมาใจครับ <laughs> เดี๋ยวมาพอสรรพคุณกันครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ผมยังไม่ทดลองเนี่ยนะครับ ตัวนี้น่าจะติดกับมือถือครับ บอกโหสุกตัดใดเนี่ยผมจะเดาครับ เดี๋ยวพอดูคู่มือครับเดี๋ยวผมพอเนอะ อ่าดูคู่มือก่อน ดูคู่มือ ตัวนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้ นี่ตัวไมโครโฟนตัวนี้คือตัวนี้ เสียบมารูที่มารูที่สองนี่ครับนี่ นี่คำว่า line out เนี่ยครับ line out เนี่ยครับหูที่สองนี่ครับ อ่า line out เนี่ยครับถ้าติดเป็นไม้อ่าเครื่องหมายหูฟังมันต้องเสียบนะครับ ในคู่มือเนี่ยครับ line out เสร็จแล้วตัวนี้ก็ ใส่ไป
น้ำนี่ก็พอ
ไอ้นั่นนี่มันเป็นสามขีดครับสามขีดใส่ใส่ก้นตรงนี้เลยครับ อ่าใส่ก้นมือถือนะครับ ไอ้ตัวนี้มันต้อง ไปไปเน็บเนี่ยครับไป ไปเน็บอย่างสักอย่างครับไอ้ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับได้ครับนะครับ หนีบหนีบอ่าหนีบกับขาตั้งกล้องกันได้ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้หนีบขาตั้งกล้องอ่าว่ากันไป เป็นที่เข้าใจนะครับ อันนี้น่าจะเป็น line in line in น่าจะเป็นด้านดี line in น่าจะเป็นไมโครโฟนเขาด้านนี้ครับ เดี๋ยวผมพอมือถือด้านนี้กำก่อนครับ ที่ไมโครโฟนนะครับคู่มือ อ่าคู่มือ line out line out line out นี่โอเคละถูกต้องละ อ่าไมโครโฟน
น้ำนี่นะเอาใส่น้ำสุพรรณนี่ ใส่น้ำสุพรรณ อาบล้างที่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวพอฟังครับ
เอามา เอามาถึง มันจางน้ำเลย
เขาบ่ได้บอกครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าก็ไปร้องพอครับนี่เขาไปหูไมโครโฟนนี่ครับเอาก็ไปร้องพอว่า ถ้ามันบ่ได้เขาก็เปลี่ยนหูตตี
ใส่แค่ละ
line in ก็ได้ครับนี่น่าจะเป็น line in แปลเข้านะครับอันติไมโครโฟนนั่นบ่น่าใจนะครับ ตัวนี้ครับน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าครับนะครับ
ฮะ
ใส่เดาไปนะครับ <laughs> ลองใจพอนะครับ
โอ้ยแม่เนี่ยแม่จะปล่อยแล้ว
ตอนนี้ผมก็จะ มาพอที่แบตเตอรี่ครับ
แต่ปล่อยหมดเลยปล่อยที่
แบตเตอรี่แบตเตอรี่ครับผมใช้แบบนี้ครับ นี่ครับ Panasonic ถามว่าเจ้าตัวนี้ข้อดีของเขาเป็นจะได้ครับท่านผู้ชม ข้อดีของเขาก็คือว่าสามารถ ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับถ้าถ้าแบตเตอรี่เขาหมดเนี่ยครับ
ฮะ
แพ็คหนึ่ง เก้าสิบสองบาทซื้อที่เซเว่นนะครับ
เราจะไป
แบบนี้มันชาร์จมาได้นะครับใจเราทิ้งครับ
ปล่อยนั่นไหม
นี่เราของราคาแพงครับ
หมูปล่อยอ่ะ
สี่ก้อนครับสี่ก้อน
แต่ไม่รู้ไหม ตั้งไข่
สี่ก้อนเขาจะใส่เข้าไปครับ ก่อนจะเขาจะใส่เข้าไปเขามาวัดกันครับมาวัด
ตั้งไข่
มาวัดกาแบบนี้ครับ อ่าเพื่อจะให้รู้ว่าเวลา
ตั้งที่ที่เลยว่าตั้ง
เขาใจแบตเตอรี่ไปเนี่ย
ตั้งแล้วให้
เขาจะลดลงแต่ใดนะครับมาวัดก่อนครับ แกะเลยครับว่าของไม่เนี่ย ค่าของเขาตัวใดนะครับ เดี๋ยวผมวัดอีกครั้งก่อนครับ นี่ผมวัดมาขาครับสีแดงนี่ตรงบวกนี่ครับ อ่า หกจุดสองครับเนี่ยหกจุดสอง นี่เขากดมาตี นี่ค่าของเขาครับ ก่อนเขาจะใจเขาก็วัดค่าก่อนนะครับเพื่อเวลาเขาใจไปปุ๊บเนี่ยเขา เขาจะได้รู้ว่า แบตเตอรี่เขาออนไปขนาดไหนนะครับตอนนี้ค่าของเขาก็หกหก หกกับแผ่นสองขีดขึ้นเลขหกนะครับ กดไปที่นี่นะครับกดไปที่ ดี ซี นี่ครับ ดี ซี วนนะครับพอได้ที่วนนะครับ เพราะฉะนั้นครับเจ้าของพวกนี้เขาจะบอกหูเลยนะครับว่า ว่าแบตเตอรี่เขาหมดไปเต่าใดนะครับเพราะว่าเขามีหน้าจอครับ มาสามารถจะหูได้ครับนี่คือคือ คือเขา คือบ่สามารถวัดอันอย่างได้นะครับท่านผู้ชม นี่เออแบบนี้ครับแต่ข้อดีของเขาก็คือว่า ถ้าแบตเตอรี่เขาหมดเนี่ยนะครับเขาสามารถหาซื้อที่ไหนก็ได้นี่คือข้อดีครับ นี่คือข้อดีของเขาครับ แล้วก็ราคาของเขาก็บ่แพงครับเขาสามารถที่จับต้องได้ครับประมาณสอง สองพันกว่าบาทนะครับนี่ครับ ในด้านราคาเมื่อกี้ผมเขียนไว้ อ๋อเนี่ยครับราคาตัวเองนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทนี่
แต่เรา
ส่งถึงบ้านนะครับ ถือว่า ราคาบ่แพงครับเขาจับต้องได้ครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนี่ ราคาแพงครับ อ่ะเข้ามาต่อกันครับ กาของเขาก็คือท่านผู้ชมผมใครท่านผู้ชมหันนะครับ เดี๋ยวกันเดา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอากล้องมาใกล้ๆนะ ท่านผู้ชมหันว่าครับ มันซูมมาได้ครับท่านผู้ชมผมมือเดียวนะครับเอาพอนี่นะครับ อันนี้ผมก็จะวัดที่
มันใสๆ
อันดำๆเหล็กบวกนะครับ อันนี้กดอันหมุนมาตีสีขาวหมุนมาตีสองจุดห้านะครับ เช็คพอเลขก็จะขึ้นตัวไหนนะครับนี่นี่คือของไม้นะครับ นี่เลขขึ้นเขาขึ้นเลข หกนะครับ พอตัดนี่นะครับพอตัดลมนี่นะครับอ่าขึ้นพอตัดลมนี่นะครับเลขลมนี่นะครับ เขายึดกับลักลักเลขลมนี่นะครับหนึ่ง หนึ่งสองสี่หกนี่นะครับเอาพอตัดนี่ก็ได้นะครับ อ่านะครับเลขหกนะครับมันพอง่ายครับแล้วนี่ครับเขาพอตอนนี้เข้าไปนะครับท่านผู้ชมเอาพอตอนนี้เข้าไปนะครับ
อืม
อ่า ท่านผู้ชมหันก็ครับ
มันน้ำมันเนี่ยคายน้ำมันเนี่ย
อ่าเลขหกเนี่ยนะครับ
แล้วอ่ะ
ท่านผู้ชมก็ลองไปทำพอนะครับ ท่านผู้ชมที่ซื้อไปแล้วก็ลองไปลองลองวัดพอนะครับลองวัดเล่นตัวนี้พอนะครับ
น้ำมันได้ตา
ก็สีดำนี่ก็คือใส่ใส่ก้นนี่นะครับก้นเหล็ก เหล็กลบนะครับมันเป็นดินเนาะลบเนาะอีกแดงๆนี่ก็เป็นบวกครับวัดลองวัดพอนะครับก่อนจะใจนะครับ เขาก็มีเทคนิคน้อยครับเวลาเขาใจ ใจไปนะครับใจของพวกนี้นะครับเวลาเขาใจเรียบร้อยป๊บถ้าเขาบ่ได้ใจนะครับเขาก็ต้อง มาถอดฐานออกนะครับ ฐานแบตถอดแบตเตอรี่ออกครับถ้าบ่ถอดป๊บเขาจะเปลืองครับเพราะ เขาก็จะ แจ้ไว้ในนี้นะครับคนอย่างนี้ก็ต้องถอดถอดออกก่อนครับเลิกใจแล้วนะครับถ้าเขาจะใจเขาถึงจะใส่ลงไปนะครับเพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าผมจะ ใส่ไปแล้วครับ เหล็กบวกเหล็กลบอยู่นี่ครับ ถ้าเขาบอกบวกอยู่ตัดใดเขาก็ใส่ไปตัดนั่นนะครับเอาใส่เข้าไปนะครับ บวกบวกก็คือบวกง่ายไปครับด้านในนี่บวกนะครับง่ายเข้าไป เอาแกะ เขาเขียนว่านี่ว่าลบนะครับลบเขาก็ลบขึ้นนะครับเอาลบขึ้นนะครับ ลบมันก็คือก้นมันเนาะครับเลขคือก้นมัน ขึ้นที่นี่ แล้วเขาก็ปิดไปนะครับ ปิดไปปิดแบบนี้แล้วก็ดึงมาแบบนี้แล้วก็ สไลด์ไปที่ครับสไลด์ เดี๋ยวผมจะเอาเอาออกนะครับออกไปแบบออกแบบนี้กับมือก็ออกครับ ก็ออกแบบนี้ เทสแบบได้กับเทสแบบนี้ครับ นี่ถือว่าออกง่ายนะครับ รุ่นนี้ง่ายครับ Boyaรุ่นนี้ถือว่า แบตเตอรี่ออกง่ายครับแบตเตอรี่ขนาดไหน ขนาดไหนเอ่อไส้อะไร มันมีขนาดนี่ นี่ครับ มันมีขนาดกันนี่ครับ A สามตัวกระเหล็กแล้วก็เหล็ก C เหล็ก C ตัดใต้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะตัวนี้นะครับ A สามตัวเหล็ก C ตั้งใต้นะครับเหล็ก C โฟร์ โฟร์ C นะครับ ซื้อแบบนี้นะครับสเปคมันนะครับแต่กี้ผมไปผมก็ งงงอยู่ครับพอไปซื้อก็เอาตัวนี้เอาตัวไอ้ไม้นี่ไปวัดเอานะครับแต่ท่านผู้ชมหันแล้วก็จะคงจะจำตัวนี้เอานะครับเพราะว่า ตอนผมไป พอรีวิวของของอาจารย์ท่านอื่นๆก็ มันเข้าใจบ่หลายครับ <laughs> เข้าใจบ่แต่ครับวันนี้ก็ผมจะมาชี้แจงตรงนี้ว่า ใจแบตเตอรี่แบบไหนนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ที่ชาร์จชาร์จได้แบบนี้มีก็มีครับ มีแต่ราคามันแพงครับ แพงคุ้มก็ก็คุ้มครับ ผมก็จะลอง ไปซื้อแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ที่สามารถชาร์จได้นะครับมาชาร์จให้ท่านผู้ชมผู้ชมพอว่า เป็นแบบใดนะครับวันนี้จะลองแบบนี้ไปก่อนนะครับตีละนี่คือราคาแป้งนะสี่ก้อนก็ ไม่ร้อยบาทนะครับ อ่าแม่ร้อยบาทก็ถือว่าก้อนละตีว่าก้อนสห้าบาทเอวก็แล้วกันนะครับเป็นที่เข้าใจนะครับ สี่ก้อนร้อยอ่ะคิดยังไงบางร้านก็อาจจะสี่ก้อนร้อยนะครับ <laughs> ในบริซื้อเซเว่นก็บอกแป้งครับ นี่ราคาไทยครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะลองใส่พอนะครับ ลองพอ ใส่เข้าไปเอาเหล็กบวกขึ้นบน เอาว่าเหล็กบวกนี่เขาว่าเอาเหล็กบวกขึ้นบนนะครับเนี่ยครับ สาเปิ้นนะครับ ก็ถ้าถ้าใส่ไปแล้ว เปิดอย่างบ่ได้เหมือนมีอย่างกับกกับ แบตเตอรี่เอานะครับท่านผู้ชม นี่เขาเขียนว่าบวกนะครับบวกนี่เขาก็เอาบวกด้านบนหรือบวกเข้าเองเขายังบ่มั่นใจเตือนะครับ เออมันเป็นจุดน้อยๆนะครับ อืม ผมบอกว่าบวกขึ้นบนหรือบวกลงล่างนะครับตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่นะครับ บวกใส่จะอีกาเอาเอาลองพอครับบวกหกบวกเขาจะอีกา แล้วก็ลบ ลองดูครับลองดูกันผมยังงงอยู่ครับโอ้โหบวกขึ้นบนหรือบวกลงหลุมเขาจี้ครับเอาลองดูครับผมเป็นยัง ลองพอนะครับ ผมจะบวกลงลงล่างนะครับ เอามาพอกัน เดี๋ยวผมจะมาพอ ว่ามันเป็นจะได อ่าตอนนี้สัญญาณไฟบ่มีครับบ่มีครับก็มากับ กับแบตเตอรี่ดูครับอ่าพอกันครับ จะได้หู้ครับว่าบวกขึ้นบนหรือล่างที่ผมเริ่มเริ่มงง <laughs> อ่าเอาบวกเอาบวกขึ้นบนเนาะ เอา ลบขึ้นบนอ่า อ่า เดี๋ยวสัญญาณไฟก็ต้องออกแน่ บอกมีครับสัญญาณไฟสักอย่างนะครับเนี่ยครับ อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยว อ๋อสัญญาณไฟออกแล้วครับ ท่านผู้ชมหันออกครับ อ่า สัญญาณไฟออกอ่ะแล้วผมจะเปิดแล้วจะสรุปให้พอให้ผู้ชมได้ให้หาชัดเจนครับ เขาเขียนว่า ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหันก็ครับ บวกนี่นะครับ เหล็กบวกแสดงว่าเอาบวกนี่คือเอาบวกขึ้นบนนะครับ บวกขึ้นบนคือบวกที่ไม่เป็นจุกที่นี่นะครับนี่ นี่เป็นหัวแบบนี้นะครับ เป็นจุกที่นี่นะครับเนี่ยนี่ครับเป็นนูนนะครับ นี่หัวมันนะครับนี่เป็นเหล็กบวกเอาเหล็กบวกขึ้นบนครับอ่า ส่วนตัวนี้ก็เอา เหล็กลบขึ้นด้านบนกับเอาก้นขึ้นด้านบนกับมันเหมือนกันมันจะสีแดงๆนะก้นมันจะสีแดงๆนะครับท่านผู้ชม อ่ากันหัวมันก็สีอันอันเหลืองๆนะครับ อ่าถือว่าใส่ถูกต้องครับอ่าท่านผู้ชมใส่ถูกต้อง จะได้ท่านผู้ชมก็ลองลองพอนะครับลองใส่พอแล้วก็ทดสอบพอแต่ตอนนี้เขาหู้แล้วนะครับว่า ติดด้านไหนด้านด้านไหนด้านนี้คือเอาหัวจุกขึ้นนะครับท่านผู้ชมอ่า สัญญาณไฟมันจะออกนะครับ เนี่ยครับเวลาเขาเปิดนี่นะครับ ออนนี่นะครับ เอาวันนี้ผมขอใช้เวลาท่านผู้ชมไปเมินน้อยมันเป็นอย่างนะครับเพื่ออธิบายให้เข้าใจนะครับ เอา ต่อไป เรื่อง จุกนี้เดียว เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปทดลองใจแห่งกรรมครับวันนี้เอาวิธีใส่ แบตเตอรี่ก่อนนะครับ ใส่ไปเลยครับ ซื้อแบตเตอรี่มาสองแล้วนะครับ ถ้าจะใจหรือจะใจเล่นของพวกนี้ต้องซื้อมาตุนไว้เลยครับเพราะว่าเวลามัน เวลามันหมดไปแล้ว เขาไปหาซื้อลำบากครับตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับเดี๋ยวเขาไปรีวิว งานมาค่ำกลางคืนลำบากต้องซื้อสำรองไว้นะครับ มันจะไปลืมมันนี่ไปด้วยครับไหมครับ เอาไปวัด ว่ากาของมันในตะไลนะครับ เอาไว้ไปวัดวัดวนครับ เวลาวัดวนวัดวัดวนครับมันจะวัดแอม วัดวนครับ เดี๋ยวจะใส่ไปก่อนครับ <coughs> บวก ลบ ในรุ่นนี้ถือใช้ง่ายครับท่านผู้ชม อ่า นี่ก็สบายใจครับแบบนี้นะครับ เวลาแบตเตอรี่หมดไปไหนนี่สบายมากครับ <laughs> หาซื้อที่ไหนก็ได้นี่คือข้อดีของเขาครับข้อดีแต่เขาบอกเขาจะ คือมัน สะดวกสบายให้มากกับซื้อ แบบนี้แบตเตอรี่ที่ชาร์จได้มีครับ ผมเคยใจสมัยก่อนครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปซักซื้อแต่ผมเคยใจสำหรับ อ่าผมใจสำหรับอ่า กล้องถ่ายรูปสมัยเก่าครับ นะครับ นี่ครับขึ้นแล้วครับ นี่ขึ้นแบบนี้ครับอ๋อขึ้นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะปิดนะครับปิดปิดนะปิดอ่า อ่าแสดงเราใส่ทานแบตเตอรี่ถูกต้องแล้วครับ ถ้าผมลองไปใจดีหรือไม่ดีเนี่ยผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับนี่ก็ถือว่า เขาสั่งซื้อมานี่ก็ถือว่าทางร้าน ทางร้านอยู่ที่ไหนครับผมพอนี่เป็นอยู่ ของที่อยู่ในเมืองไทยนี่แหละครับ อ่า นี่ไปเขียนว่าอะไรนะแบงคอกนะกรุงเทพเนาะ อ่า ซอยเฉลิมเขตนะตำบลวัดเทพศิรินทร์ เขตป้อม ป้อมปลา เนี่ยเป็นหัวสิริพ่ายนะครับนั่นนะ มันมันบ่ชัดเจนครับ จังหวัดกรุงเทพนะครับแสดงว่าสินค้านี่อยู่ที่กรุงเทพนี่ครับ เนี่ยแต่ด้านนี้เขาว่า Made in China เนี่ยคงจะนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ แต่ว่าสินค้านี่เป็นมีโกดังอยู่ในเมืองไทยนี่ครับ ก็ถือว่าส่งสินค้าได้รวดเร็วครับ ผมสั่งซื้อไปเมื่อวันที่ อ่าเนี่ยสาวเก้าเนี่ยครับ นี่สาวเก้าเนี่ยครับ ได้รับสินค้าวันที่หนึ่งนี่ครับต่อว้าเนี่ยครับ เนี่ยสามวันนะครับ ก็ถือว่าสินค้ามารวดเร็วครับ เก็บเงินปลายทางครับผมระบุลบเก็บเงินปลายทางครับผมจะมาโอนธนาคารนะครับ ครับเก็บเงินปลายทางผมกระจายที่บ้านเนี่ยครับ เอาเป็นว่าทางบริษัทก็ได้ส่งสินค้าได้เยี่ยมมากครับ วันนี้ผมคงจะไม่ได้มาร้องเตือนนะครับ เพราะว่า ผม ติดบทร้องเพราะมันใจเวลาหลายครับ เดี๋ยวถ้าร้องใจเมื่อใดดีบดีเนี่ยผมจะไปรีวิว วิดีโอให้ท่านผู้ชมรับชมครับแหมกำนี่มาอธิบายว่าสินค้าที่เราลองซื้อมาเนี่ยสินค้าเขาครบและใส่แบตเตอรี่จะได้นะครับ แบตเตอรี่แบบไหนนะครับที่เขาจะใจกันนี้นะครับ อันนี้เป็นบอกว่าคนขายบอกว่าจะได้ทนมากครับ อันที่ราคาถูกๆที่ว่าเขาซื้อประมาณสี่ก้อน สิบห้าบาทนั่นบ่ต้องใจครับบ่ต้องซื้อมาเลยครับเพราะว่า เขาใจกับไฟฉายได้อย่างนี้ครับแต่ถ้าใจพวกกล้องพวกนี้นะต้องใจเป็น ยี่ห้อแบบนี้ครับ Panasonic ของดีๆไปเลยครับ ของดีครับมันจะเขาไฟมันจะอยู่ในที่ทนครับแต่พวกสเปคนี่มันสามารถจะไปชาร์จไฟได้นะครับใจละทิ้งนะครับแต่เขาก็เขาบอกคนขายว่าทน ผมจะลองใจว่าทนแต่ก่อน <laughs> เอาเป็นว่า กับผมหมดมีอย่างแล้วนะครับ อ่าหมดมีอย่างแล้วนี่เกิดเป็นไม้เป็นอย่าง อันเหลียงหูนี่จะได้เขากับไปหูไรหูอย่างนี้เขากับไปทดลองใจเอาครับผมจะใส่พิษใส่ถูกคมเป็นอย่างครับมันมันบ่ช็อตบ่เสียหรอกครับพวกนี้นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอร์ครับ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ